อะไรกล้วยกล้วยฟักเป็นเงินเป็นทอง ให้เงินออกเป็นดอกเห็ดมีคนนิยมชมชอบ
ครบเลยนะ
ครบเลย
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะเฮ้ยคุณลองคุณลองเลยผมทานไม่ค่อยดีทานไม่ค่อยดีรสหวานทานง่ายอ่าขี้เมากินเผ็ดขี้อะไรกินหวานนะ
ที่เล็บเล็บ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Nam Rapeepat Channel นะครับ
สวัสดีครับ น้ำ Rapeepat Channel
โอ้โห วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านเรานครนายกนี่เอง
ใช่ครับ และที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือลานอเนกประสงค์ของเขื่อนขุนด่านปราการชลครับนี่
โอ้โห วันนี้ผู้คนมากมาย
เพราะว่ามีงานเกษตรนครนายกปี
อ่า
2567 ครับ
อ่า นี่นะครับบรรยากาศนี่ โอ้โห เป็นไง เขื่อนเป็นไง
นะด้านหลังนั่นเป็นสันเขื่อน
อ่ามันจะ อ่า
นี่ครับ สันแข้ง
อ่าโถ่เอ้ย
เอ้
ในงานนี้เป็นงานเกี่ยวกับเกษตรมีอะไรบ้างพี่น้ำ
ครับ มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ทั้งของที่แปรรูปแล้วก็มีทั้งผลไม้ตามฤดูกาลจริง
อ่า ครับ
ๆ ตอนหน้านี้เป็นเป็นฤดูกาลที่เหมาะเหมาะมากสำหรับการเที่ยวจังหวัดนครนายกเพราะว่าเป็นหน้าฝนน้ำก็จะเยอะสำหรับกิจกรรมล่องแก่งขับรถ
ครับ อ่า อ่า
ATV อะไรต่างๆ
อ่าหญ้าเขียวสวยงาม
แล้ว สวยงามบรรยากาศสวยงาม
แล้วก็เสาร์อาทิตย์วันหยุดแบบนี้
ใช่ครับ
นักท่องเที่ยวก็จะมาเต็มไปหมดเลย
มาเต็มครับ ตั้งแต่ตอนเช้าจนถึง3ามทุ่มเลยเพราะว่านอกจากของภายในงานแล้วเนี่ยก็จะมีศิลปินนะครับอ่านักร้องเนี่ยมามอบความสุขผ่านเสียงเพลงด้วย
อ่า ครับ อ่า อ๋อ
ไม่รอดีกว่าเพราะว่าของเยอะมากเดี๋ยวจะเดินจะเดินไม่ครบเดี๋ยวจะเดินไม่ครบไปครับ
ไปดูกันดีกว่า เออเออไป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 
ของกินโอ้โหหลากหลาย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินนะพี่น้ำนะ
ของกินหลากหลายครับหลากหลายสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ส้มโอเนี่ย
ซอสกระเพราแจ็ค
อ่าซอสกะเพราคุยหน่อยคุยหน่อย
กระเพราของที่ที่ที่นี่เลยนะครับ
คุยหน่อย
ใช่ไหม
อืม
อ๋อเปิดร้านที่นี่ อ๋อ
อ๋อ เป็นสินค้าในจังหวัดของเรา
ของ
ชิมดิชิมดิพี่น้ำ
มีข้าวเปล่าไหมอะข้าวเปล่า
อันนี้คือหลักการก็คือว่าแค่เราผัดเนื้อสัตว์ลงไปแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปใส่ใบกะเพราไปจบเลย อ่าน้ำลองชิมดิเป็นไง
กะเพราเนื้อฮะ
โอ้โห เข้าทางเลย
อ๋อหมู อืม
อ๋อ ต้นทุนเหรอครับ อ๋อเออ
ห้าบาทต่อจานสำหรับซอส
สำหรับการใช้ซอสแบบนี้
อืม
อ๋อ เป็นไงรสชาติเป็นไงพี่น้ำเข้มข้นนัว
เข้มข้น แต่จะออกหวาน
อ่า
ผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ
อาจจะอาจจะแล้วแต่คนที่ชอบหวาน แต่ว่าต้องลองชิมแล้วแต่คนชอบผมว่าจริงๆอ่ะ
ครบ ครบรสครบรส
ครบรสแต่อันนี้เขาจะมีหวานหวานนำเรื่องนิดนึงนะมันหวานหวานแต่ว่า
โอเค อ่ะไปขอบคุณครับพี่
ครับพอดีขี้เมาอ่ะกินเผ็ดไงกิน
พี่มาต้องกินรสจัดนิดนึง
อ่าขี้เมากินเผ็ดขี้อะไรกินหวานนะ
ที่เล็ดเนอะเล็ดน่าจะเล็ดโอ้นี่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 
โอ้ หอยซอ
หอยจ้อ
อ๋อโอ้เห็นหอยซอเบลเลอร์เลยสวัสดีครับ
โอ้หอยจ้อ
ป้าซอส
หอยจ้อ
หอยซอสเดียว
หอยจ้อประจำจังหวัดเรา
นอกจากหอยจ้อแล้ว
พี่เกล พี่เกล
ก็มีไอติมกะทิด้วยหนึ่งไอติมกะทิ
เออ
แล้วก็ซอสมิสเกลของเรา
อ่า
เป็นไงดีไหมครับ ดีนะครับ ดีเลยเห็นวางบานเลยนะไหม
ลูกค้า
อ๋อ
เดี๋ยวลูกค้ามาซื้อแป๊บเดียวหมด
ใช่ใช่
อ่า
ไม่
เอ้าฝากช่องทางติดต่อเจ๊อ่าจ๊อปูหน่อย
ครับ
ก็จะเป็นอยู่เป็นสินค้าโอท็อปนครนายกนะคะ
ของเจ๊เกล
ก็จะอยู่กันที่เขื่อนเป็นประจำ
อ่า
จะมีทุกต้นเดือนแล้วก็จะมีงานรำลึกวันพ่อ 13 ตุลาก็จะจัดงานใหญ่แล้วก็รบกวนเชิญน้องน้ำมาเหมือน
อ๋อ
ได้ครับ เพราะว่าเป็นสินค้าโอท็อป
เดิม
ถ้าอยากอยากจะสั่ง
ประจำจังหวัดเราอยู่แล้ว
อยากจะสั่งออนไลน์ส่งได้ทั่วประเทศไหม
ได้ค่ะ
ได้
ค่ะก็
ติดติดต่อยังไง ติดต่อยังไง
Facebook อารีรัตน์แก้วชาวนานะคะ แล้วก็จะมีไอติมด้วย
ไอติมกะทิใครจัดงานนะครับทำบุญงานแต่งขึ้นบ้านใหม่ หรืออยากจะเลี้ยงเลี้ยงเด็กนักเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อได้
อ่า
นะครับ โอเคครับ
โอเค ขายดีๆครับพี่เกล
ครับ
อันนี้ครกทะเลนะคะ
ไปนะ
ครกทะเลค่ะ
ครกทะเล
อ้อยครกทะเลนะคะ
ครกทะเล
จ้า
ครกทะเลครกทะเลเนี่ยอะไรช่วงนี้หิวหิวเดินทั้งงานเนี่ยได้ของฟรีบานเลยเนี่ย
ได้
มาปลาส้มก่อนคุณแม่ค่ะตอนนี้มีถึงเก้าครึ่งแล้ว
แวะแวะเต้นก่อนแวะเต้นหน้าเวทีก่อน
ตอนนี้มีกี่ถุง มีกี่ถุงจ๊ะ มีสองถุงพิเศษไปเลยนะคะปลาส้มค่ะปลาส้มปากผู้ใหญ่หลายๆ
เทปนี้เนี่ยบอกเลยว่า
โอ้ยกว่าจะฝ่าคนมาถึงโถเอ้ยกว่าจะมาถึงลานกว้างๆสำหรับเราสองคน
ท่านนะคะคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านชอบ อันนี้สองคน ค่ะ พี่น้ำพี่ละพัฒน์ค่ะพี่น้ำคะสนใจซื้อปลาส้มจากน้องไหมคะ
มาเต้นมาเต้นมาเต้นอย่างเดียว
โอ้โหตายแล้ว นี่ถ้าพี่น้ำมาต้องขายตัวนี้นี่ค่ะ มายงชิดแหมสาลิกาลิ้นทองตัวนี้เป็นอะไร สาโทลิ้นทองมา
โชคดีที่ผมผมเลิกแอลกอฮอล์แล้ว
พี่น้ำเราอย่าทิ้งตัวโอ๊ะไม่ได้แล้ว
เอออย่า
เลิกแอลกอฮอล์
อย่าไปดื่มแล้วไม่ดีหรอก
พี่น้ำคิดถึงหกตูดอยู่
ใช่
นอกจากอาหารการกินแล้ว
ครับ
ก็ยังมีในเรื่องของอาความรู้เกี่ยวกับเกษตรด้วย
ใช่ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลาหรือการปลูกข้าว
มีวิสาหกิจชุมชนแล้วก็
อ่ามีสาหกิจชุมชน
นี่ไม้ประดับงานฝีมือ
จากดินสอพอง
ครับ
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
นะถ่ายด้วยกันครับ ตรงกลางครับแม่
แฟนคลับนะเนี่ย
ครับ
นี่
อ๋อโอเคขอบคุณ
อธิบายให้ฟังก่อนทำอะไรกล้วยกล้วยฟักเป็นเงินเป็นทอง ให้เงินออกเป็นดอกเห็ดมีคนนิยมชมชอบ มีคนรักคนหลง รับเงินทั้งปีทั้งชาติ
ครบเลยนะ
ชอบเลยให้นะ
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะโอเคขอบคุณครับ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่ปุ๋ยให้น้ำอันนี้ฝากไปให้ตัวเล็กหน่อย อันนี้ อันนี้ฝากไปให้ลูกสาว
ครับ
ฝากไปให้น้องตัวเล็ก
อ๋อโอเค ขอบพระคุณครับ
ให้ตัวเล็กอะค่ะลูกสาวอะ
โอเค ขอบพระคุณครับ
ช่วยเล่น
โอ้โห ก็มีครบหลายอย่างนะพี่น้ำนะ อ่า มีทั้งแบบงานหัตถกรรมเอ่ย
อ่า
อ่า
และของจิปาถะต่างๆ ของฝาก
ของกินของกิน
แต่เน้นเป็นของกินของกินเยอะของกินเยอะ
อ่าของ แล้วสุดทางแล้วเร็ว
นี่ไง
อ๋อ ไม่แวะไม่แวะแวะ
ไม่แวะ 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 อันนี้ไม่แวะ อันนี้ไม่แวะเอ้ยบอกไม่แวะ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 
อันนี้ดีกว่า
อันนี้
โอ้โห
อันนี้ครับ
โอ้โห โอ้โห ขายยังไงครับเนี่ย
ของโชว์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 
ของโชว์ โอ้โห อันนี้นะฮะ สวนสีทองมะยงชิดนะฮะ
ครับ
ของ
ค็อกเทลครับ
นะลองลองลอง
คุณเล่นคุณลองอะ
อันนี้เป็นมีแอลกอฮอล์ไหมครับ
เบาๆที่ห้าเปอร์เซ็นต์
เบาๆห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยคุณลองคุณลองเลยผมทานไม่ค่อยดีทานไม่ค่อยดีอ่ะลองลองลอง
อ่าเชิญชิม อันนี้อันนี้บอกตามตรงเลยนะ
อ่า
อันนี้ร้านน้อง แต่เราในฐานะนักดื่มเหมือนกัน เราจะรีวิวไปตามจริงได้ไหมพี่น้ำ
ได้ครับได้ได้
อ่าลองดูลองดูเป็นม็อกเทลนะ
ได้ครับ
อ่า
โอเค
เฮ้ย
กินมะยงชิดนี่
เฮ้ย
ทานง่ายครับรสหวานทานง่าย
ทานง่ายทานง่าย
รสหวานทานง่าย
อันนี้สาโทที่ที่เคยทำให้พี่ชิมป่ะ
นะ
เหรอ
อ่ะ
อันนี้สาโท อันนี้เป็นสาโทอะไรนะ สาโทข้าว
สาโทข้าวอ่ะ
สาโทข้าวอ่ะ อ่ะอ่ะโหกินดี กินกินกินก่อนอ่ะกินดีกินดี
อูอูอู
โห
รสหวานทานง่าย
รสหวานทานง่ายอย่างนี้เมาเร็วแน่นอนแต่ว่าแอลกอฮอล์ไม่เยอะแอลกอฮอล์ไม่เยอะไม่เยอะมีอะไรบ้างอะถ่ายถ่ายร้านน้องผมหน่อย
โอ้โห ไม่เยอะ แล้วแต่ อันนี้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นี่มีมานานยัง อันนี้คือตัวใหม่เลยใช่ไหมของที่สวนสีทอง
ขออนุญาตผ่านครับ
ครับผม
ก็จะมีอะไรบ้าง มีส่วนใหญ่ก็จะยืนพื้นคือจากมะยงชิดอ่า
เป็นมะยงชิดกวน นำเสนอของผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ ภายในร้านเราสักหน่อยดีกว่า
ได้ค่ะตอนนี้
อ่า
จ้ะ
ผลิตภัณฑ์ใหม่เลยนะคะ ก็จะมีเป็นมะยงชิดโซดาค่ะอ่าอันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์โซดา
จ้ะ โอเค โอเค
เป็น
ซ่า
สดชื่น
โซดา
สดชื่น
สดชื่นเย็นๆสดชื่น
สดชื่นใช่ค่ะ
สดชื่น
แล้วก็ตัวนี้เลย ใครอยากเมาต้องตัวนี้ค่ะ
ครับ
มะยงชิดค็อกเทล
อ่าฮะ
อ่าอันนี้มี
อันนี้สำหรับมีแอลมีผสมผสมแอลกอฮอล์เครื่องดื่มที่มีส่วน
เป็นการต่อยอด อ่าเป็นการต่อยอดคือใช้ผลไม้จากภายในจังหวัดเราลดลดระดับขึ้นมาอ่า
อ่าแล้วก็ตอนนี้ตัวใหม่เหมือนกัน มะยง อันนี้เป็นสาโทค่ะ
สาโทลิ้นจี่
สาโทข้าวเนี่ย
ลิ้นทอง
เอ้ยลิ้นทอง
สาธิการลิ้นทอง
ค่ะ
อ๋อ
โอ้
แล้วคุณลิ้นจี่มาจากไหนวะ
ลิ้นจี่
เริ่มลิ้นรัวด้วยโดนไปสองที
เออ
ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นมะยงชิดกวนค่ะ
เออ
ครับ
อ่า แล้วก็มีเป็น
อ๋อ
คุกกี้มะยงชิด
คุกกี้
อ่า ค่ะแล้วก็เป็นหมี่กรอบมะยงชิด
คุกกี้ อ๋อเลย
ใครสนใจสามารถติดต่อทางไหนได้บ้างคะ
อันนี้ของเรามี Facebook นะคะ ก็สวนสีทองของฝากนครนายกค่ะ
โอเค
เข้าไปดูที่ Facebook ของเราได้เลย
พี่น้ำมา
สวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีครับ
ย้ายจากฝั่งเหล้ามาฝั่งเครื่องดื่มแบบว่าชูกำลัง
ได้ทุกอย่างครับได้ทุกอย่างจริง
อ๋อ
ๆมันเป็นการต่อยอด
ตอนนี้จะเป็นแบบล้าง feel แบบล้างปาก feel แบบ
ล้างปาก
โอเค อันนี้เป็นตัวลุกลามค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งของนครนายกเหมือนกัน ใช้มะนาวนครนายก
อ่าลุกลาม ลุกลาม
นะแบรนด์ลุกลามก็คือแบบลุกมะนาว
ลุกลาม
ชื่อดีชื่อดีชื่อดี
ฉันสิเออลุกมะนาวฉันสิ
ลุกลามลุก
เพราะเพราะดื่มแล้วจะแบบไปเรื่อย
อย่างนี้ ลุ
คุกคาม
อ่า
กลาม โอเค อันนี้ขออนุญาตเป็นตัว signature ของที่ร้านค่ะ
Signature Layer Custom Soft Power and Rock Healthy นะครับ ของทางร้าน
เออ ตอน อ่าอ่าลองชิมหน่อย
อ่าชุ่ม
โหสดชื่น
สดชื่นครับสดชื่นปกติร้านเปิดอยู่ที่ไหนครับ
หน้าร้านอยู่นครนายกค่ะ
หน้าร้านอยู่นครนายก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หนูไปคาเฟ่อะ
โอ้ยขอบคุณครับ
อร่อยนะคะคาเฟ่แบบ
คาเฟ่
Have a nice day
แต่ก็พิมพ์คำว่าลุกลาม
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ต้อง Have a nice day
Have a nice day
ใช่หนูคือร้าน Have a nice day นครนายกนะคะ
Have a nice day Have a good day โอเค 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เมี่ยงคำในตำนาน
แม่ค้าทำไม่ทันนะยืนรอเลยนะ
อ๋อ นี่เขายืนรอกินเป็นคำเป็นคำเลย
ครับ
โอ้โห
ให้ให้แม่ทำไปก่อนให้แม่ทำไปก่อนเดี๋ยวเราถ่ายรูปบรรยากาศแม่กับป้ายอะไรไปแล้วกันอยู่คนเดียวด้วยเดี๋ยวทำไม่ทัน
อ่า
แล้วทำทำทำไปชวนคุยเพลินๆหยิบเข้าปากตัวเองไปด้วยนะ
เออเผลอแล้วต้อง
ไอ้นั่นมันอ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าให้น้ำชิมหน่อยพี่น้ำ
อันนี้ให้ให้ใครให้ให้ทำ
นี่นี่เอาแม่ยื่นมา
แม่ยื่นมา โอเคนี่นะครับลองกินดู
อ่าอ่าอันนี้อันนี้โอ้โธ่
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้อันนี้ทิ้งไปทิ้งไปเออ
อืมทำจากใจ
ไส้ก็ทำเป็นถังๆเลยนะ
ยังมีใช่ไหมเดี๋ยวแม่ให้ให้ให้ลูกค้าก่อน เดี๋ยวค่อยวน
สั่งไว้เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวกลับมา
วนมาเอาเดี๋ยว
สั่งไว้ให้
ซื้อเดี๋ยวกลับมาซื้อ
เดี๋ยวกลับมาเอา
เดี๋ยวพี่สั่งไว้ให้
อ่า นี่เป็นไงบรรยากาศข้างหลังเป็นไง
ครับ
สวยงามไหม
ครับ
โอ้โห งานนะแล้วงานก็อยู่แค่ตรงนี้เอง
ติดกับเขื่อนเลยแล้วประตูปล่อยน้ำของเขื่อนขุนด่านเลยบรรยากาศดีมาก
อ๋อ ครับ อ่า
แล้วตรงนี้ก็คือเอาอาหารมานั่งทานกันได้นะอากาศเย็นสบายนะพระอาทิตย์ตกโอ้โห
ใช่ โอ้โหสวยงามสวยงาม
แจ๋วมาก
สวยงาม
ภายในงานก็มีอะไรบ้างคุณที่คุณแบบ
หลายอย่างเลย
นะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินสินค้าเกษตร สินค้าหัตถกรรม
อ่าฮะ
องค์ความรู้ก็มี
อ่าใช่
อยู่ในนั้นนะครับ ทุกและทุกอย่างก็จะเป็นในของเกษตรของจังหวัดของเรานี่เองนะครับ
เกษตร อืมของภายในจังหวัดของเรา
นอกจากนั้นก็ยังมีปศุสัตว์ด้วย มีสัตว์เลี้ยง
อ่า
มีสัตว์สวยงาม มีสัตว์อะไร
อ่า
ครบถ้วนเลยพี่น้ำ
คือทุกๆอย่างได้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะทั้งผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ทั้งห้างร้านต่างๆ
ครับ ครับ
ทั้งสวนต่างๆ ที่ให้ความร่วมมือที่จะนำสิ่งต่างๆ
อ่า
ที่ของที่เราดีในจังหวัดนครนายกเรามารวมกันไว้ที่นี่ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในช่วงเทศกาลการเที่ยวจังหวัดนครนายกแบบนี้อืม
อ่าถึงไม่มีมีงานแต่ว่าก็ยังสามารถมาเที่ยวกันได้ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์
ถูกต้องครับผมก็จริง
นะครับบรรยากาศก็แบบดีดีๆแบบนี้เลย
ช่วงนี้น้ำเยอะ ช่วงนี้น้ำเยอะฝนตกตลอดเวลาก็ใครที่อยากจะมาทำกิจกรรมล่องแก่งเล่นน้ำตกขับรถ
น้ำเยอะ ครับ อ่า
ATV หรือว่าทานอาหารอร่อยอร่อยต่างๆ
โอ้โหเหมาะเลย
พักรีสอร์ทสวยๆ น่ารักน่ารักก็มีให้เลือกแบบครบครันเลยนะครับก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ครับผม
ที่จังหวัดนครนายกนะคร
ครับ คัรับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยกด subscribe ด้วย
บ ครับ ครับ อือฮึ
นะครับ แล้วก็อยากให้พวกเราไปทำอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆครับไปปุ๊บ
ครับงานนี้ลาไปก่อนนะครับ
One, two, three,
แป๊บนึง
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพี่
บาส
คุยกันกันเรื่องบาร์นะครับ
มันมันมี
ไอ้ก็รอเนาะ
ไม่แต่แต่พี่บอกแล้วว่า